รีวิวเครื่องเล่นวิทยุ FM AM นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้โมเดล ICF-A101 ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ นะฮะ ตรงนี้จะด้านหลังจะเป็นช่องใส่ถ่านเบอร์ 44 ก้อนนะครับ ช่องเสียบไฟ DC ก็เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย แล้วก็มีช่องเสียบเก็บของ ด้านข้างเก็บหูฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นออกสีทองนะครับ แล้วก็ติดลายไม้ตรงนี้นะครับ มีลายไม้ แล้วก็มีลำโพงหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่นะครับ นะเริ่มต้นเสียบปลั๊กก่อนนะครับ มีสายไฟ Sony ให้ตรงรุ่นนะครับ เป็นของ Sony เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยหัวกลมนะครับ แค่สายไฟก็หายากแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ <coughs> ไฟหน้าปัดติด ไฟ ดิจิตอลตรงนี้ติดนะครับ สีมันแสงสว่างนิดหนึ่งนะฮะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลื่นของญี่ปุ่นเขานะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวคลื่นญี่ปุ่นนะครับ
เขาก็อาจจะเป็นโรคหัวใจวายได้เลยทีเดียวเนี่ยค่ะ
นะฮะ สามารถเปิดออกได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ เปิดปุ๊บมันจะรีเซ็ตสามารถดึง
หนึ่งนะคะก็คือ เด็กอะค่ะ
แผ่นตัวนี้ออกได้นะครับ
ที่นอนกรนอะมักจะพบร่วมกับภาวะความอ้วนด้วยอย่างเงี้ยค่ะเด็กที่มีภาวะความอ้วนเนี่ยก็จะตามมาด้วยโรคหลายอย่างมากเลยนะคะเหมือนกับที่ผู้ใหญ่เป็นเลยเช่นเด็กอ้วนๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง
นะฮะ เวลาหาคลื่นนะครับให้เลื่อนมันให้เปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ <coughs> คลื่นบ้านเรานะครับ
ไขมันเลือดสูง
FM นี่คลื่นสั้นนะครับ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เมมคลื่นได้นะครับ
รวมถึงการมีไขมันสะสมเยอะๆจะไม่มีไขมันเกาะตับ
ฝั่งนี้จะเป็นวอลลุ่ม
ซึ่งภาวะพวกนี้
อันนี้เสียงนะครับ
จะทำให้เป็นอาการเจ็บป่วยในระยะยาวของเด็กได้เลยทีเดียวค่ะ
เสียงทุ้มมากจะอยู่ตรงกลาง เสียงแหลมจะอยู่ด้านบนนะครับ
แล้วสาเหตุล่ะคะคุณหมอปกติแล้วเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยเขา
หูฟังเสียบปกตินะครับ หูฟังอยู่ด้านนี้นะครับ
มีอาการนอนกรนเป็นปกติหรือ
กดอีกรอบนึงจะเป็น AM นะครับ เปลี่ยนฟังก์ชันจะเป็นปุ่มนี้ จูนคลื่นจะเป็นปุ่มนี้นะครับ เวลาเจอคลื่นจะ detect จะหยุดเองนะครับ อันนี้ AM ตัวคลื่นเป็นดิจิตอลนะครับ แสงมันเยอะไปหน่อยนะ แล้วก็สะท้อนนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ
แล้วแปรพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางช่วงที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้น
นะครับ ส่วนตัวเมมคลื่นหรือว่าลักษณะอันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่เป็นหวัดไม่สบายมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่มี อาการ
power sleep จะอยู่ตรงนี้นะฮะ
หรือเด็กที่มีภาวะจมูกอักเสบภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีอาการนอนกรนได้อีก
นี้พวก standby นะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเลือกคลื่น
หนึ่งค่ะ
จะเป็นคลื่นชื่อของญี่ปุ่นเขานะครับ
และอะดีนอยด์โตเนี่ยค่ะมันจะไปกีดขวางทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยค่ะเวลาเรานอนไปเนี่ยมันก็ทำให้มีการนอนกรนหรือว่า
ส่วนจะหาคลื่นแบบ มือก็ตรงนี้นะครับ เปิดนี่ขึ้นนะครับ
ลดทำให้การนอนไม่มีประสิทธิภาพทำให้การได้ออกซิเจนได้ไม่ดีขึ้นในขณะหลับได้เนี่ยค่ะ
เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้เรื่องของต่อมอะดีนอยด์โต
ปิดเครื่องก็ตรงนี้ หน้าจอเวลาเปิดตอนแรกจะมีไฟเดี๋ยวไปสักพักประมาณเกือบนาทีเดี๋ยวไฟมันจะดับไปเองนะครับ
นะคะหรือไม่นั้นเนี่ยจะมีวิธีการสังเกตได้อย่างไร
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ